สวัสดีค่ะ วันนี้มีญ่าจะพาทัวร์บ้านใช่ไหมคะเอาช่อง Mika Mia The Twins บอกพี่ๆเขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ แต่มีญ่าพาพี่เกี้ยวไปดูสระน้ำหน่อยค่ะ โอ้ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกหรือเปล่า ใช่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องนะ
นี่ ระวังนะคะ พื้นเปียกเราไม่เดินไปตรงเปียกๆนะ อยู่นี่สระน้ำ โอ้ มีญ่าระวังค่ะ มีญ่าพี่เกี้ยวว่าลงมาดีกว่า ค่อยๆลงมานะ ตรงนั้นมันเปียก อย่าไปยืนเลย มาอธิบายพี่เกี้ยวหน่อยเลยว่า มีญ่าเคยว่ายน้ำกับคุณยายหรือยังในสระว่ายน้ำ
ได้
และน้ำมันเย็นไหมคะ บอกพี่ๆหน่อย
อืมอืม
อุ่นเหรอ อุ่นไหม
อืม
อุ่นเหรอ ไหนพี่เกี้ยวลองสิ เอ้ย ทำไมน้ำมันอุ่นได้ไงอ่ะ Amazing ไหนลองจับใหม่สิคะ น้ำอุ่นไหมคะ น้ำอุ่นไหม
อืม
อุ่น สุดยอด ไหนๆพาพี่เกี้ยวดูหน่อยว่า คุณกบอบอบเขา บ้านเขาอยู่ตรงไหน บ้านกบอบอบ
บอกว่าว่ายน้ำกับมีย่าคนหนึ่ง
กบว่ายน้ำกับมีญ่าตรงนู้นเหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวานเหรอ โอ้ แล้วกบเขาไปไหนแล้วครับ เขากลับบ้านไปแล้วเปล่า
ได้
เขากลับบ้านไปแล้วใช่ไหม พี่เกี้ยวเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้
อืม
บ้านของคุณกบอบอบ เขาอยู่เปล่าลองเรียกคุณกบสิ
มีย่าไม่มีมือเลย
เอ้ย มั่วซั่วแล้ว บ๊ายบายนะเดี๋ยว บ๊ายบายพี่พี่ บ๊ายบาย ปิดประตูด้วยค่ะ ปิดประตู สวัสดีครับ สองคน
อีกา
อยากให้พี่เกี้ยวกินน้ำ แล้วให้พี่เกี้ยวกินน้ำจากสระนะ ไม่ได้นะ
มันก็ได้ น้ำมันก็อุ่นอยู่นะน้ำมันก็อุ่น
น้ำมันก็อุ่นเหรอ แล้วคือพี่เกี้ยวกินได้ใช่ไหม
ได้
กินได้ เออ ไม่ได้นี่
กินกินกินอยู่
ฮะ
กินกิน
มิก้าจะกินเหรอ ไหนพี่เกี้ยวขอขวดหน่อยได้ไหม ไหน ไหนขอขวดหน่อยครับ ให้พี่เกี้ยว
ก่อนมีย่าก่อกวดหน่อย
ไม่เอา ไม่เอา
นี่นี่ก็ก็เกี่ยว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก็ตกหล่นตุ๊บกันลงไป ไหนให้พี่เกี้ยวกินน้ำใช่ไหม
แล้วมีมีย่าดีกว่า
เออ
มีย่ามันดีของมีก็
มิก้า น้ำเปล่าเราก็มีทำไมต้องกินน้ำจากสระลูก โอ้ my god
อะไรก็
เอา มีญ่า เอาไปจุ่มน้ำทำไม
วางค่ะวาง